สวัสดีค่ะป๋า
ครับ สวัสดีครับเจ๊
ค่ะ ป๋าแนะนำตัวหน่อย
ผมนายสุวพลขัดผาบครับ อยู่อำเภอเสริมงามบ้านน้ำหลงตำบลเสริมซ้ายอำเภอเสริมงามครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะคือใช้เกลียวดันพันไร่รถเกี่ยวคันนี้ของป๋าทำอะไรบ้าง
เปลี่ยนในขยายปาก
ขยายปาก
เจ็ดสิบจากเป็นเก้าห้า
ค่ะ
จะทำงานได้ดีไว
ค่ะ
เงินก็ไวด้วย
เงินก็ไวด้วย เสียงจากผู้ใช้จริงป๋าสุภพลนะคะ บ้านน้ำหลง อ่าอำเภอเสริมเสริมงามจังหวัดลำปาง ตอนเกี่ยวนะเป็นไงป๋าไปเกี่ยวได้ยินข่าวว่าไปเกี่ยวคู่กับเก้าห้า
ใช่คู่เก้าห้าเราไปไวกว่าเร็วกว่า เก้าห้าอยู่ที่เก่าที่เดิมอยู่
เสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ เสียงของป๋าเราผู้ใช้จริง ประสบการณ์จากผู้ใช้จริง
เนี่ยยังติดตามติดตามกูกิติโชคตลอดเลยเนี่ยเออเลอะไอ้ทำไงที่มันดี
อ่า ค่ะ
ต้องทำหมด
ค่ะ
อ่า
ขอแต่ช่างเด่นบอกใช่ไหม
ใช่ขอให้ช่างเด่นบอกว่าที่มันไม่ดีอะไรไม่ดีก็เปลี่ยนหมดแต่สแกนตรงนี้สั่งมาแล้วต้องเปลี่ยน
อ๋อ อ่า ตัวนี้ก็สั่งมาแล้วก็ต้องเปลี่ยน อ่า ขอบคุณป๋ามากๆเลยเป็นทั้ง
ทำให้ดี ครับผม
เอฟ ซี และผู้ใช้งานจริงเป็นชาวครอบครัวเกียวดันพันไร่ของเรา อ่า ใครอยาก เป็นชาวครอบครัวเกียวดันพันไร่เหมือนป๋าสุภพลก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง อู่ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนคร วันนี้ขอบคุณป๋ามากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เจ๊ก็มาติดตามงาน เรามาภาคเหนือแล้ว เราก็มาติดตามงานชาวครอบครัวเกียวดันพันไร่ของเรา
โอ้ตัวก้อนใหญ่กว่านี้เนี่ย
ชาวอู่ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนคร คันนี้เจ็ดสิบขยายป่าเป็นเก้าห้า เกียวดันพันไร่คอสปริงสายพันธุ์คู่จัดตู้เบาทศเตอร์ค่ะ เป็นรถของป๋าสุภพลนะคะ อยู่บ้านน้ำหลงตำบลเสริมซ้ายอำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ขยายป่ากับเราเมื่อฤดูกาลปีที่ผ่านมา ใช้ไปแล้วหนึ่งฤดูกาล ถามว่าได้กี่ไร่ไม่ได้จดจำไม่ได้เกี่ยวอย่างเดียว แต่เงินนั้นได้เยอะ <laughs> อุ้ยอยากได้ยินคำนี้มากเลย อ่า ไม่รู้ว่ากี่ไร่แต่เงินได้เยอะนะช่างโอ๊ตเหมือนช่างโอ๊ตเลย ช่างโอ๊ตก็ไม่รู้ว่ากี่ไร่แต่เงินน่ะได้เยอะซื้อที่ข้างบ้านได้แปลงหนึ่งช่างโอ๊ตนะอ่า อืม อืม เราก็ดีใจกับ ชาวครอบครัวเกียวดันพันไร่ของเรา เรามาวันนี้ก็คือมาเปลี่ยนตะแกรงร่อน ให้กับป๋านะคะ ป๋าบอกว่าตัวไหนดีๆจัดมา ไม่จัดไม่ได้ <laughs> ช่างเด่นบอกว่าเอาตะแกรงมาทีแรกจะไม่ใส่ให้ป๋าบอกว่าไม่ได้เอามาแล้วต้องใส่ให้
เอาถามว่าข้าวสะอาดไหมสะอาดอยู่ก็จะไม่ใส่ให้ เรากลับ
มาแล้วใส่เลย
มาแล้วใส่เลย ค่ะเรามาเปลี่ยนตะแกรง เป็นข้าวหลามตัดข้างล่างเป็น ห้าหุน ให้กับป๋านะคะ ผลงานของเราปีที่ผ่านมายังสวยเหมือนเดิมค่ะ ราวนิ้วกวัก ยังแข็งแรงนะคะ อ่า ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ เกลียวดันก็ยังสวยไม่มีบุบไม่มี กระแทก ให้ดูกันเต็มๆค่ะ นิ้วกวักก็ยังสวยนะคะ ก็มาตัดต่อโซ่ให้ป๋า เปลี่ยนลูกปืนพัดลมตู้นวด นี่นะคะ คือคอสปริงก็ยังสวยอยู่นะคะ อยากมาเป็นชาวครอบครัวเกียวดันพันไร่กับทางอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครเรามีทีมช่างไว้คอยบริการมากมายค่ะ เพียงพอต่องานบริการค่ะ